สวัสดีครับ วันนี้มีดอกเอื้องผึ้งมาให้ชมกันนะครับ ครับเป็นดอกเอื้องผึ้ง เอื้องผึ้งนี่เป็นกล้วยไม้ป่านะครับ ถิ่นฐานเดิมก็คือบ้านเราเนี่ยแหละครับ เจ้าเอื้องผึ้งต้นนี้ผมปลูกไว้น่าจะ สิบกว่าปีแล้วนะครับนี่ฮะสมัยที่ ยังบ้าปลูก กล้วยไม้ของ กล้วยเขาเรียกว่ากล้วยไม้ป่าอยู่นะครับ ตอนหลังก็เรียนรู้ว่าการปลูกกล้วยไม้ป่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เราไม่ควรจะเอากล้วยไม้ป่าที่มันอยู่สวยงามในธรรมชาติ เอามาไว้ที่บ้านนะครับ ก็ คิดได้ก็เลิกซื้อนะครับส่วนไอ้ต้นที่มีอยู่ก็ถือว่า เป็นความผิดที่ จะไม่ทำอีกแล้วอะไรทำนองนั้นนะครับนี่ฮะ เอื้องผึ้งนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของฤดูร้อนนะครับ ถ้าเห็นเอื้องผึ้งออกดอกแปลว่าฤดูร้อน เข้ามาแล้วนะฮะ นี่ก็เดือนมีนาแล้วก็เป็นฤดูร้อนนะครับเนี่ยฮะ ถ้าเราไปป่านะครับ ตามต้นไม้ สูงๆ ที่คน ปีนขึ้นไปเอาไม่ได้นะฮะเราเราจะเห็นเอื้องผึ้งออกดอกสวยงามนะครับ ดอกสีเหลืองสวยสด นี่ดูลักษณะของใบนะครับ ดูลักษณะของลำกล้วยหรือว่าลำต้นของ เจ้า เอื้องผึ้งนะครับ ที่ผมให้เขาเกาะอยู่กับไอ้ ตัวที่ขัด หรือว่าสกอตไบรท์นะฮะ ก็เกาะอยู่ได้นานเป็นสิบปีนะฮะสกอตไบรท์มันก็ทนนะฮะ ไม่เปื่อยไม่ผุอะไรนะฮะอาจจะเปื่อยบ้างนิดหน่อยนะฮะแต่ว่า ก็ยังเกาะได้อยู่นะฮะเนี่ยฮะ ส่วนใหญ่ ก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยได้เห็นดอกครับ ช่วงนี้บังเอิญว่า มีพวกอาหารเสริมนะฮะ มาฉีดให้ เอื้องผึ้งก็เลย ได้รับอานิสงส์ด้วยนะฮะ พอดีผมเลี้ยงโฮย่าก็ ฉีด พวกอาหารเสริมให้โฮย่าบ้าง เอื้องผึ้งที่อยู่ใกล้เคียงกันก็ ก็เลยได้ มีดอกให้ชมนะครับ นี่ครับเอื้องผึ้งครับ